นักเรียน ค่ะ ครูก็ขอแนะนำตัวนะคะ ครูชื่อครูโชติรสนกพุ่มนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูรสก็ได้ค่ะ
ค่ะ ส่วนครูนะคะ ชื่อสุนิสาเข็มชายนะคะ เรียกชื่อเล่นครูว่าคุณครูพึ่งก็ได้ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะ วันนี้ครูมี นิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ อยากฟังกันไหมคะ อ่านะคะ ถ้าอยากฟังเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะคะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า กบเลือกนายนะคะ นิทานเรื่องนี้สนุกมากเลยนะคะ ก็กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในทะเลสาบกันอย่างอิสระเสรี มีความสุขเรื่อยมา แต่อยู่มาวันหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเหมือนกับทุกๆวัน ที่พวกกบจะออกมารวมตัวกันและส่งเสียงร้องอบอบ แข่งประสานเสียงกันอย่างที่เป็นมาตามปกติ และในที่นี้ก็ได้มีกบตัวหนึ่งออกความคิดเห็นขึ้นมาว่า ทำไมพวกเราถึงได้มีเสียงร้องที่แสนจะห่วยอย่างนี้ ดูสิ จะพยายามดัดหรือหนีบเสียงเท่าไหร่ ก็ไม่เห็นว่าจะไพเราะขึ้นมาได้เลยสักน้อยนิด ยังไงยังไงก็ต้องออกมาเป็นเหมือนเดิมอยู่ดี นั่นแหละ อบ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  แต่อย่างเดียวจริงๆ ตัวอื่นจึงเข้า ใช่เลยแหละ ดูอย่างพวกนกสิ จะร้องจิ๊บจิ๊บจิกจิก ก็แสนที่จะไพเราะ หรืออย่างพวกแมลงไง มันจะส่งเสียงลินลินที่แสดงว่าไพเราะมากกว่าพวกเรา กบตัว ทุกตัวให้มีความเห็นพ้องกันต่อไปทุกตัวก็ได้ กบตัวหนึ่งจึงเอ่ยขึ้นมาว่า เออ ใช่แล้ว คงเป็นด้วยเพราะว่าเรานั้นขาดนายผู้ปกครองและสั่งสอนนั่นเองแหละ แล้วพวกกบเหล่านั้นจึงได้ไปขอผู้ที่จะมาเป็นนายจากเทพเจ้า เพื่อที่จะได้มาช่วยแนะนำและสั่งสอนในทางที่ถูก และว่ากล่าวตักเตือนในทางที่ผิด เป็นผู้ออกกฎบังคับตลอดจนให้รางวัลแก่ผู้ทำความดีและลงโทษแก่ผู้กระทำความผิด แล้วพร้อมกันนั้นก็ได้สอนวิธีการร้องเพลงอันแสนไพเราะให้อีกด้วย ได้โปรดท่านเทพเจ้า ขอช่วยบันดาลเจ้านายมาให้พวกเราเถิด แล้วเทพเจ้าก็ปรากฏกายขึ้นต่อหน้าพวกมัน เทพเจ้าก็ได้กล่าวว่า เท่าที่เป็นมาและผ่านมาพวกเจ้าไม่มีความสุขอีกหรือ แต่พวกกบเหล่านั้นก็ยังคงอ้อนวอนเจ้านายจากเทพเจ้าอยู่ไม่ยอมหยุด เทพเจ้าจึงทนคำฟังคำอ้อนวอนอย่างโง่ๆของพวกกบทั้งหลายไม่ได้ ทรงลงมาท่อนหนึ่งและกล่าวด้วยเสียงอย่างฟ้าผ่าว่า นี่แหละคือนายของพวกเจ้า เมื่อท่อนไม้ดังกล่าวได้ตกลงมากระทบกับน้ำจนแตกกระจาย พวกกบต่างมีความตกใจกลัวอย่างยิ่ง และได้ว่ายลงไปซ่อนตัวอยู่ในโคลน ต่อมานั้นไม่นานก็มีกบตัวหนึ่งผงกหัวขึ้นมามองดูอย่างกล้าหาญเพื่อมองหานายของมัน มันกระโดดขึ้นไปบนท่อนไม้นั้น กบตัวอื่นๆก็ตามขึ้นมาบ้าง เมื่อหาเมื่อหายกลัวแล้ว พวกมันก็เฝ้าอ้อนวอนกับนายของมันว่า นายนายช่วยสอนพวกเราร้องเพลงให้ออกเสียงเพราะๆหน่อยสิ แต่ท่อนไม้เจ้านายของมันก็เฉยไม่พูดอะไรสักอย่าง หนักเข้า พวกกบเลยเริ่มคิดดูหมิ่นเจ้านายของพวกมันเองอย่างช่วยไม่ได้ พวกมันเลยขึ้นไปขย่มขึ้นไปกระโดดและถีบเจ้านายเสียว่าเหมือนว่าเป็นของเล่นของพวกมันเอง แต่เจ้านายก็ยังคงเฉยอยู่เหมือนเดิม และแล้วพวกมันจึงไปหาเทพเจ้าอีกครั้ง แล้วก็บอกกับเทพเจ้าว่า นายมันเฉยเกินไป กบร้องเรียน โปรดส่งนายใหม่ที่เป็นผู้อำนาจแท้จริงมาให้พวกเราเถิด และถ้าจะให้ดีกว่านี้ พวกเราอยากได้พวกนกนั่นแหละ ที่จะได้สอนพวกเราร้องเพลงให้ด้วย เทพเจ้าเมื่อได้ฟังเช่นนั้น จึงเกิดทรงพิโรธและทรงกล่าวว่า เข้าใจแล้ว พวกเจ้าต้องการและอยากที่จะมีนกมาเป็นนายใช่ไหม ห้ามเสียใจภายหลังก็แล้วกัน ดังนั้นเทพเจ้าจึงปล่อยนกกระสาลงมาหนึ่งตัว เอ้า ตั้งแต่วันนี้ไปนี่คือนายของพวกเจ้า เราเตือนพวกเจ้าแล้วนะว่าอย่ามานั่งเสียใจภายหลัง เมื่อกบเห็นคอยาวๆของนกกระสา ต่างก็ทุ่มเถียงกันเป็นเวลานานว่าเป็นงูหรือนกกระสากันแน่ แต่เมื่อได้เจ้านายที่เป็นนกสมใจ พวกมันจึงรีบบอกกับเจ้านายใหม่ว่า ช่วยสอนเราร้องเพลงแบบนกที่พวกเราได้ยินด้วยเถิด แต่นกกระสานั้นแทนที่จะสอนร้องเพลงอย่างที่พวกมันขอร้อง ต่างก็เอาแต่จิกจับนกกบกินเป็นอาหาร พวกกบจึงไปร้องต่อเทพเจ้าว่า ขอให้เอานกกระสากลับไปเสีย และให้ส่งนายใหม่มาแทน ดังนั้นเทพเจ้าจึงกล่าวว่า เมื่ออยู่กันสบายดีๆ แล้วไม่ชอบ พวกเจ้าไม่พอใจ เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ พวกเจ้าก็ต้องทนเอาล่ะ นี่นะคะก็เป็นนิทานของเรื่องกบเลือกนายนะคะ นักเรียนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับนิทานเรื่องนี้อย่างไงบ้าง ว่าเขาให้ข้อคิดยังไง มีไหม มีไหมเอ่ย นะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังก็คือเนี่ยอย่างเรื่องกบเลือกนายเนี่ยก็คือเขาจะให้ข้อคิดสอนเราว่า จงพอใจในสภาพปัจจุบันแม้จะเลวร้ายอย่างไรก็ยังดีกว่า เพราะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอาจจะเลวร้ายหนักมากกว่าเก่าขึ้นไปอีกก็เป็นได้นะคะ นิทานเรื่องนี้ก็เป็นนิทานเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยที่สอนให้คติเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เอาละค่ะ จากที่ครูได้เล่านิทานให้ฟังแล้ว แน่นอนวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องรอบรู้สำนวนไทยคำพังเพยและสุภาษิตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนรู้กันเลยว่าสำนวนมันหมายถึงอะไร คำพังเพยหมายถึงอะไรและสุภาษิตมันหมายถึงอะไร ทำไมถึงเรียกอย่างนี้ แล้วมันมีความแตกต่างกันยังไง วันนี้ก็เราจะได้รู้เลยนะคะ
อ่านักเรียนรู้ไหมคะว่าสำนวนไทยคืออะไรคะ อ่า ถ้าเกิดว่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาบอกนะคะสำนวนนะคะคือสำนวนที่เรียบเรียงนะคะ เป็นข้อความนะคะ หรือคำพูดที่เป็นชั้นเชิง เป็นถ้อยคำนะคะ หรือคำพูดที่มีเฉพาะตัวนะคะ มีความหมายแฝงอยู่ในตัวค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ สุภาษิตค่ะ แล้วสุภาษิตล่ะคะ รู้ไหมคะว่ามันคืออะไร ค่ะ สุภาษิตนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าสุภาษิตนั้นหมายถึงอะไร เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ สุภาษิตนะคะเป็นสุภาษิตที่กล่าวคำตักเตือนแนะนำนะคะ สั่งสอนนะคะ เตือนสตินะคะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะคำสุภาษิตนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคำคล้องจองนะคะ มีการสืบทอดนะคะ มาแต่สมัยโบราณนะคะ และของแต่ละกลุ่มค่ะ เข้าใจกันไหมคะ
เข้าใจครับ
ค่ะเก่งมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามารู้จักคำพังเพยกับคุณครูโชติรสกันนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะก็เป็นคำพังเพยนะคะ คำพังเพยนักเรียนรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ไม่ทราบครับ
นะ
ไม่รู้
จากที่เรารู้จักสำนวนสุภาษิตกันมาละ ต่อมาก็จะมาเป็นคำพังเพยนะคะ คำพังเพยเนี่ยก็คือมันเป็นคำกล่าวเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยนะคะ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มาจากคำกล่าวต่อๆกันมาช้านาน การในวิถีชีวิตของคนรุ่นเก่านะคะ ที่มีความหมายแฝง มีลักษณะคล้ายภาษิตมาก แต่มันเป็นเพื่อข้อคิดหรือแสดงความคิดเห็นทั่วไปนะคะ หรืออาจจะเป็นการกล่าวเปรียบเปยอะไรก็ได้บางอย่าง โดยไม่ได้มุ่งการสอนใจเป็นส่วนใหญ่นะคะ หรืออาจเป็นการกล่าวกระทบเสียดสีก็ได้ ตัวอย่างเช่น กินปูนร้อนท้องนะคะ กินปูนร้อนท้องเนี่ย นักเรียนรู้ไหมว่ามีความหมายว่ายังไง พอจะรู้กันไหม จากที่เราเรียนมาจากประถม คุณครูที่ประถมสอนมาบ้างไหมว่าเนี่ย พังเพยคำนี้แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า มีส่วนถูกนะคะ มีเพื่อนคนไหนเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับเนี่ยพังเพยคำนี้ รู้ไหมคะ กินปูนร้อนท้องค่ะ รู้ไหม ติ๊กต็อก อ่า นะคะ ที่เพื่อนพูดมาก็มีส่วนถูกคือ ร้อนตัวนะคะ กินปูนร้อนท้องก็คือปูนที่เขาเคี้ยวหมากเนี่ย มันมีรสที่เผ็ดร้อนนะคะ ใช่เผ็ดร้อน แล้วเมื่อตุ๊กแกเนี่ยมันกินเข้าไปมันก็แบบมันร้อนมันกระวนกระวายก็เหมือนกับคนนะคะ คือร้อนตัวไปก่อนทั้งๆที่เขายังไม่ได้กล่าวถึงอะไรเลย ยังไม่โทษอะไรเลย แต่เหมือนตัวเองมีความผิด ก็เลยร้อนตัวไปก่อน เขาก็เลยเปรียบเปยว่าเป็นกินปูนร้อนท้องเหมือนร้อนตัวเองนะคะ อ่ะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ทั้งครูโชติรสและครูสุนิสาเนี่ยนะคะ สอนมาก็คือมีสำนวนอะไรอีก สุภาษิตค่ะ พังเพยนะคะ สามอย่างเนี้ยเราต้องดูดีๆนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ทั้งสำนวนสุภาษิตพังเพยมันจะมีอยู่นิดเดียวที่อ่ามันจะผิดแพงกันไปนะคะ อย่างคำพังเพยเนี่ยมันก็จะเหมือนภาษิต แต่ภาษิตมันจะเป็นการสอนใจนะคะ แต่ว่าพังเพยเนี่ยมันจะเอาเป็นคำอุปมาเป็นคำที่โบราณเขาเคยสั่งสอนกันมาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาบอกต่อเราอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะนะคะ ก็ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้ลองทำดูนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นแบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีมีอยู่ด้วยกันสิบข้อนะคะ ก็จะมีรูปภาพมาให้ละ มีรูปภาพมาให้นะคะ แล้วก็จะมีคำความหมายของมันนะคะ เนี่ยมีความหมาย แล้วเราก็เอาความหมายเนี่ยมาเติม ว่ารูปภาพเนี้ยเราดูซิว่ารูปภาพเนี้ยมันน่าจะเป็นความหมายอะไรนะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ให้ลองทำดูนะคะ เป็นการฝึกคิด ให้ครูสุนิสาแจกอันหนึ่งก่อนเลยค่ะ แบบฝึกหัดชุดที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ แบบฝึกหัดของครูนะคะก็จะมีด้วยกันสองชุดนะคะ อันชุดแรกก็บอกไปแล้วนะคะให้เอาความหมายมาเติมในภาพนะคะ ลองดูซิว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะส่วนแบบฝึกหัดชุดที่สองนะคะนี่ชุดที่สองมันเป็นอย่างนี้ ก็คือก็จะให้นักเรียนนะพิจารณาสำนวนต่อไปเนี้ยแล้วก็จำแนกดูซิว่าอันไหนอ่ะมันเป็นสุภาษิต อันไหนมันเป็นคำพังเพยกันแน่จากที่ครูได้สอนไปแล้ว ว่าการแยกมันเป็นยังไงให้ดูนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยเราดูหลักหลักการที่ครูสอนไปครูสุนิสาและครูเนี่ยได้สอนไปนะคะก็มาเติมถ้ามันเป็นสุภาษิตให้เติมกอไก่ แต่ถ้าเป็นคำพังเพยให้เติมขอไข่นะคะไม่ยากไหนลอง ทำดูนะคะเดี๋ยวให้ครูสุนิสาแจกนะคะ ค่ะ อ่านะคะจากแบบฝึกหัดที่ครูได้แจกไปสองชุดเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราให้ทำไปก็คือเดี๋ยวถ้านักเรียนคนไหนทำเสร็จเนี่ยท้ายคาบเอามาส่งครูเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีการเก็บคะแนนไปในตัวเลยนะคะแต่ก่อนที่ครูจะปล่อยนะคะ ครูมีเพลงประจำบทเรียนคือสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนี่แหละเป็นเพลงร้องเล่นนะคะ เอามาให้นักเรียนได้ฝึกกันเพราะว่าคาบหน้าก็จะมีการสอบร้องเพลงนี้ด้วยให้นักเรียนจดเนื้อเพลงนะคะแล้วก็เอาไปฝึกนะคะแต่ตอนนี้ครูจะร้องให้ฟังสองรอบนะคะนักเรียนสามารถที่จะตบมือ entertain ไปด้วยนะคะมันจะได้มีจังหวะสนุกสนุก อ่านะเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังนะ โอ้สำนวนสุภาษิตไทย เด็กๆรู้ไว้เราควรภูมิใจที่เรานั้นมี ให้เราได้รู้เป็นคำบอกสอนในทางที่ดี อีกพังเพยนี้ให้เราปฏิบัติตน นะคะอีกรอบนึงนะอีกรอบนึงเผื่อเผื่อเพื่อนยังไม่เข้าใจกับเนื้อเพลงนะคะอ่ะเอาแล้วนะโอ้สำนวนสุภาษิตไทย เด็กๆรู้ไว้เราควรภูมิใจที่เรานั้นมี ให้เขาได้รู้เป็นคำบอกสอนในทางที่ดี อีกพังเพยนี้ให้เราปฏิบัติตนนะคะ อ่าเดี๋ยวอย่าลืมจดเนื้อกันไปด้วยอาทิตย์หน้า เดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็จะสอบเพลงนี้แน่นอนนะคะแล้วเราจะมาเริ่มบทใหม่กันเดี๋ยวคาบหน้าเราจะเรียนอะไรแล้วก็ต้องมาเจอกันนะคะอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดนะคะก็วันนี้ก็ หมดคาบแล้วเนาะเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะก็ ขอสวัสดีนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ